ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีนะครับ อาทิพลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาปกรณ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศ พลอากาศเอกประจิน จันตอง รัฐมนตรีคมนาคม นางกอบการ วัฒนวรางกูล รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยผู้แทนภาคธุรกิจเดินทางเยือนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ นับเป็นการเดินทางเยือนครั้งแรกตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น โดยจะมีการหารือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับผู้นำญี่ปุ่น เช่น การพัฒนาโครงการท่าเรือน้ำลึกทวาย การส่งเสริมการค้าและการลงทุน โดยนายกรัฐมนตรีและภริยามีกำหนดเข้าเฝ้ามงกุฎราชกุมารญี่ปุ่น และพบหารือกับภาคธุรกิจญี่ปุ่น นอกจากนี้จะทดลองนั่งรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นด้วย ส่วนกรณีที่มีรายงานนะครับว่าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือว่าคสช.ไม่อนุญาตให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปฮ่องกงตามคำขอ นายกรัฐมนตรีตอบเพียงสั้นๆว่าให้ไปสอบถามจากสื่อที่นำเสนอข่าวดังกล่าวเอง